แสนชัยตีสไปเดอร์แมนบิดมา ตี ตีมาตีสไปเดอร์แมนออกแข้งขวากลับมา ตีสไปเดอร์แมนตีแสนชัยตีสไปเดอร์แมนตีแสนชัยตี โอ้โห
โอ้โห แม่ เอาละครับสระบุรีเริ่มแล้วโอ้
ตีแล้ว
นี่
สไปเดอร์แมนตีบิดมาตี
โอ้ โอ้
ตี
ย
ตี
หมดไหม
ตี ตี
โอ้ย
ดูเข่า
โอ
ใครจะสูงก้ว่ากัน
โอ้สนุกแล้วครับเอ้า เล่นเข้าลงยกสี่ยกห้า
ตี
นี่
แสนชัยตีสไปเดอร์แมนตีตี
นี่ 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 นี่
ตี
นี่
ตี
นี่
โอ้โห มีการแลกเข่ามีการวางแข้งเป็นจังหวะ ใครจะหนักหน่วงใครจะชัดเจนตีสไปเดอร์แมนบิดมาแสนชัยตีสไปเดอร์แมนตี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 
โอ้โอ้ย แม่ชุดนี้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ยก
โอ้ย แม่
ตี
โอ้โห
ตี
เอ๊
ตี ตี
เอ๊ โอ้ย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 โอ้โห สนุกทั้งคู่ทั้งสองคู่เลยครับนะได้เสียเลย